คำถามตอนนี้
ตอนนี้โอกาสของคุณพิธาเนี่ยคือฝั่งมันมีสองฝั่งไง
เออ
ฝั่งที่เชียร์ ฝั่งที่ด้อมส้ม
ด้อมส้ม
และเชียร์การเปลี่ยนแปลง
อ่า
ไม่ไม่ฝั่งที่ด้อมส้มกับฝั่งที่ด้อมมอง
อ่า
<laughs> ไม่ใช่ทำมองนะก็บอกว่าด้อมส้มหรือเชียร์การเปลี่ยนแปลง
ด้อมมอง
อ่า
ก็ให้คุณพิธายังไงก็บอกว่าคุณพิธาเป็นนายก
อ่า
แต่ฝั่งอำนาจเก่าและฝั่งไม่เชียร์
เออ
หรือที่บอกด้อมมองด้อม
ด้อมมอง
อ่า
มองเนี่ยก็ไม่เชียร์เราเลยให้โอกาสคุณพิธาเนี่ยห้าสิบห้าสิบ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ผ่านมาห้าสัปดาห์นะ
ครับ
ชนะด้วยคะแนนเสียงหนึ่งห้าหนึ่งสูงที่สุด
อ่า
คุณยังไงห้าสิบห้าสิบอ่ะ
เดี๋ยวอ่านอ่านนี่ก่อนอ่านเงื่อนไขก่อนแต่ผมไม่เอาหน้าสิบแบบเนี้ยแบบเอาต้องถามพี่ช้างพี่โอเลยห้าสิบผมไม่เอาต้องให้ฟันธงน้ำ
อ่า คือห้าสิบห้าสิบเนี่ยถือว่าดีแล้วนะ
เอานี้ก่อน
เดี๋ยวเอานี้ก่อนนะบอกหนึ่งการเลือกประธานสภาเนี่ยจนถึงวันโหวตนายกมีอีกราวหนึ่งเดือน
อันนี้ใช่อันนี้ใช่
นะนะโอกาสที่คุณพิธาจะถูกส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญและศาลอาจจะรับคำร้องและสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่มี
มีไหม
เห็นไหม
มี
มีมีมี
เจอกับดักแรกแล้วนะ
ครับ
อ่ะ
อ้าวต่อมา
ขณะที่โหวตนายก
การโหวตเนี่ยต้องได้เท่าไหร่
สามเจ็ดหกสามเจ็ดหกไง
สามเจ็ดหกเสียงอย่างต่ำ
ยัง ขาดอยู่หกสิบสี่เสียง
ครับ
อืม
หรืออาจจะมากกว่านี้
หรือมากกว่านั้น
เออ
เพราะว่ากกตอาจจะไม่รับรองสสซึ่งแขวนไว้เจ็ดสิบเอ็ดคนใช่ไหม
แขวนที่เบตถึงตอนนี้ได้ข่าวว่าทำสัญลักษณ์มือที่เขาจะโดนกี่คนนะ
อ่ะ
อะไรนะ ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่เพื่อให้ครบ
ยี่สิบสี่ ลบเจ็ดสิบห้า
ครบ
เจ็ดเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
หนึ่ง สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าคนไม่
สี่ร้อยเจ็ดสิบ
อ่า
น้อยกว่าสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าคน
อ่าเขาบอกโดนยี่สิบสี่คน
อันนี้
ครับ
อันนี้ขวากฝักหนามที่สอง
นะ
เออ
แล้วก็ถ้าโดนในยี่สิบสี่คนนั้นเนี่ยเป็นฝั่งสามร้อยสิบสองเนี่ย
โอ้นี่มันอีก
คราวนี้
มันก็ลดลงไปอีกถูกไหม
มันมันต้องหาเพิ่มอีก
ก็ต้องไปหาเสียงสวกับเสียงสสเข้ามา
สส
ครับ
หนุน
ฮะ
สสอีกฝั่งหนึ่ง
เห็นไหมเห็นไหม
ใช่
ฝั่งต้องมอง
อ้าวต่อมาครั้นจะไปหวังว่าไอ้เสียงที่มันหายไปและเสียงที่มันขาดไปเนี่ยจะไปเอามาจากสวเนี่ย
อืม
มันเอาไปได้ไหม
ครับ
ได้ได้ได้
เอาได้
ได้มีได้
ในนั้นน่ะมันมีคนของฝั่งพลเอกประยุทธ์ประมาณร้อยคน
ครับ
ร้อยคนเลยเหรอ
ในนั้นน่ะมันมีคนของพลเอกประวิตรประมาณสัก เจ็ดสิบแปดถึงแปดสิบคน
อ่า
ในนั้นมันมีกลุ่มอิสระอยู่เจ็ดสิบคน
เออ
เอางี้นะโอกาสจะได้สักห้าสิบเสียงจากเจ็ดสิบเสียงอ่ะได้ไหม
ตอนนี้เขาบอกว่าที่
ยากมาก อืม
นับหัว
นับบัวเลยเลยกาวนี่เลยนะ
สิบเก้าคน
เก้าแล้ว
สิบเก้าคน
สิบเก้าแล้ว
เห็นไหม
วันก่อนพี่โอบอกเหลือสิบเจ็ดแล้ว
เหลือสิบเจ็ดสิบแปดสิบ
ก็
ประมาณนี้แหละ
คือ
เก้านี่
ที่ที่สีส้ม
เออ
ไม่ใช่รถไฟฟ้านะก้าวไกลสีส้มนับหัวแล้วได้สิบเก้าคน
เออ เออ โอ้น้อยนะ
คุณดูดิ คุณดูดิ
แล้วจะไปได้ไงเนี่ย
มันจะไปได้ยังไงโอกาสถึงบอกว่าห้าสิบห้าสิบผมว่าเอาต่อมาถ้าการโหวตนะพิธาเป็นนายกเนี่ยสมมติพิธาไปคุณสมบัติด่านแรกได้
ครั้งแรก เออ
โหวตปึ้งปรากฏว่าเสียงเนี่ย
มาถึงสว มาถึงสวแล้ว
ไม่ถึงครั้ง
มาถึง
ครั้งแรกโหวตไม่ได้
เออ
ผมถามคุณผู้ชมดิครั้งที่สองเขาเสนอคุณพิธาอีกยืนยันในเจตนารมณ์
เข้าสองสภาเนี่ยแหละอ่า
แต่ต้องทอดเวลาหน่อยนะให้ไปเคลียร์กัน ครั้งที่สองถ้าโหวตไม่ได้นะคุณคิดว่าเพื่อไทยจะทำยังไง
อืม
เอางี้ง่ายๆเลยนะ
ก็
ผมเชื่อว่าถ้าครั้งที่สามนะเพื่อไทยต้องเสนอตัวเองว่าต้องประชุมกันแล้วแปดพรรคอ่ะ
คือ
มาเปลี่ยนแกน
เปลี่ยนแกนแล้ว
เอางี้พี่โอผมคิดต่างนิดหน่อย
อ่า
ผมว่าครั้งแรก
ผ่านไหม
ไม่ผ่านแล้วเนี่ยนะ
ผ่านไม่ผ่าน
เออ
ถ้าไม่โหวตครั้งที่สองเลย
เออ
ในทันทีทันใด ประธานสภาซึ่งเป็นประธานรัฐสภาเนี่ยนะ
เออ
ใช่
เป็นพรรคของใคร
เออถ้าเป็นพรรคเพื่อไทยเมื่อไหร่นะ
ไม่เอาท่าแล้วตอนนี้
เป็นเพื่อไทย
เพื่อไทย
ฟันธงเป็นเพื่อไทยนะเพื่อไทยปิดประชุมทันที
ถูก
ให้ไปหารือกันใหม่
ถูก
อ๋อเลย
มันเลยอาจจะไม่ไปสามครั้งหรอกครับ
ห้าสิบห้าสิบผมว่ามันโอ้มันเวลาวิเคราะห์แบบนี้เออโอกาสเป็นไงห้าสิบสิบเนี่ยแบบนี้อย่าวิเคราะห์เลย
มัน อ่า
ถ้าวิเคราะห์แบบนี้อย่าวิเคราะห์
เอาทำไมล่ะ
ต้องให้น้ำหนักหน่อย
อ่าให้เท่าไหร่ให้เท่าไหร่พี่วิให้
น้ำหนัก เฮ้ยผมผมว่าโอกาสที่คุณพิธาไปไม่ถึงฝั่งเนี่ยให้ไปเกินห้าสิบแล้วกันหกสิบแล้วกัน
เอาพี่โอให้เท่าไหร่
เอาพี่โอเท่าไหร่
ผมสงสารเขา
ไม่ต้องนะ
ผมสงสารเขาเขายังมีโอกาสอยู่
เราเรา คือเราเนี่ยพูดในมุมอยากให้จัดตั้งรัฐบาลสำเร็จนะอยากให้
อืม
อ่า
คุณพิธาเป็นนายกตามขบวนขั้นตอนนะแต่เรามองถึงถึงขวากหนาม
ครับ อ่า มองเกม
มองเกมและขวากหนามที่มีอยู่
อ่ะ อ้าวพี่โอให้เท่าไหร่
อืมผมให้โอกาสของคุณพิธาเนี่ย
เท่าไหร่
ผมว่านะโอกาสของคุณพิธาที่ก้าวสู่ตำแหน่งนะ
เออ
ผมว่าสี่สิบ
อ่ะ
ก็เท่ากับผมสิผมบอกโอกาสไม่
อ่ะเอากลับ
โอกาสไม่ได้หกสิบ
ผมให้คุณพิธาแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
นี่ให้น้อยสุด
ให้น้อยสุด
ผมให้สี่สิบพี่โอให้สี่สิบพี่ช้างให้ยี่สิบห้า
อ่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้แล้วไปเขียนห้าสิบทำไมล่ะ
เอ้า
ครึ่งครึ่ง
คือต้องบอกว่า
อ๋อคือ
ลึกๆกันนะ
ครับ
ตอนนี้เนื่องจากว่าที่เขียนห้าสิบ ห้าสิบเพราะกองเชียร์
ต้องเชียร์
กองเชียร์มีเยอะนะฮะ
อืม
คุณพิธาเดินสาย เสียงกระหึ่มก็มีหวั่นไหวบ้าง
อืม
ใช่ไหม
แต่กองแช่งก็มีเยอะกองแช่งอาจจะเสียงไม่ดังแต่เคลื่อนไหวใต้ดินเยอะ
อ่า
ใช่เนี่ยคือคือถึงถึงบอกว่าเส้นทางและวาสนาคนอ่ะมันไม่ใช่ง่ายนะครับ
ครับ
แปดพรรครวมกันสามร้อยสิบสองเสียงมาเจอกับดักพิธาเรื่องคุณสมบัติทีเดียวนะ
ครับ
เดินไปไม่ได้เลยตอนนี้
แต่ผมแต่ผมมองว่าเขาเองฝ่ายยุทธศาสตร์หรือฝ่ายวิเคราะห์เกมเนี่ยเขาก็รู้
รู้
ว่าขวากหนามเยอะแต่ต้องเดินให้สุด
เดินให้สุด
เดินให้สุดมวลชนเท่านั้นประชาชนเท่านั้นเป็นผู้ตัดสิน
นะ ถูกเขาเลยต้องใช้ป่าล้อมเมือง
เดินให้สุด
นี่
ใช่
นะ
นี่มันเป็นกรรมของประชาชนนะ
และ
มันเป็นกรรมของประชาชน
ทำไมอ่ะ
เลือกสสไปแล้วเลือกพรรคการเมืองไปทำหน้าที่แล้ว ประชาชนยังทำหน้าที่อีกเรื่องหนึ่งนะตอนนี้ถูกใช้เป็นกลไกเครื่องมือสำคัญ ในการไปล้อมคนที่เลือกให้เดินเข้าไปสู่สภาได้
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไปว่ากันล้อมยังไงนะตอนนี้เนี่ย
เออ ดูดิ
สัปดาห์หน้าเนี่ย
ครับ
อ่า
จะเกิดการรับรองสส
ประมาณวันที่ยี่สิบเอ็ด
อืม
ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมเพราะตอนนี้เนี่ยก็กกตประสานกับรัฐสภาแล้ว
ใช่ใช่ครับ ภาษาแล้ว
ว่าให้เตรียมพื้นที่
อืมอืมอืม
รองรับนะ รองรับการใบใบเอาใบรับรอง
<laughs>
ไปลอง
ใบรับรองและรายงานตัวตอนนี้เนี่ยพิจารณาสสสี่ร้อยเขตก่อน
กระบวนการกระบวนการ
ครับ
นะฮะและสี่ร้อยเขตเนี่ยตอนนี้ข่าวออกมาแล้ว นาหูมากแขวนไว้เจ็ดสิบเอ็ดคน
อ่า
แขวนไว้เจ็ดสิบเอ็ดคนแปลว่า
อ่า
สามสิบสามสิบห้าจังหวัดนะ
และก็พิจารณารับรองสสบัญชีรายชื่ออีกครั้งหนึ่ง
อ่า
ครับ
นะร้อยคน
อันนี้ร้อยคน
สสบัญชีรายชื่อไม่น่าจะมีปัญหานะ
ไม่มีปัญหา
ไม่น่าจะมีปัญหาแล้ว
แต่ว่าถ้าเจ็ดสิบเอ็ดคนมันยังไม่ครบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ไหม
ถูก
ซึ่งซึ่งเป็นไปได้ที่เขาจะแขวนทั้งเจ็ดสิบเอ็ด
ก็เดี๋ยวต้องไปดูว่าเป็นคำร้องเรียน
คำนี้คำร้องเรียนฮะคำร้องเรียน
นี่ นี่ตอนนี้นะโทษทีนะคุณแสวงนะ
ฮะ
เลขาธิการกกตนะตอนนี้สั่งสอบไอ้เอกสารหลุดอยู่
อ่า
แต่ต้องบอกนะคือแม้ฝ่ายยุทธศาสตร์ของก้าวไกลหรือว่าใครๆก็แล้วแต่เขามองว่าขวากหนามเยอะแต่ต้องบอกว่าก้าวไกลเนี่ยเขาไม่ยอมแพ้นะ
เขาสู้เต็มที่
เขาสู้เต็มที่เพราะถือว่าได้ได้แบบได้เสียง
อ๋อนอกจากนอกจากสู้เต็มที่แล้วก็ฟาดเต็มที่ด้วย
ได้เสียงจากประชาชนแล้ว ฟาดเต็มที่ด้วย
โดยคุณเฉพาะคุณวิโรจน์เลยฟาดอำนาจเก่าแต่
ใช่
เออ
ไปดูเส้นทางของคุณพิธาที่จะก้าวสู่นายกและสู้กับอำนาจเก่ายังไง
นี่นี่ตอนนี้นะ
อ่ะ
ตอนนี้เดินสายเนี่ย
สิบห้าพฤษภา
ตั้งแต่หลังวันเลือกตั้งเลย
ขอบคุณสิบแปดนนทบุรีนี่พลึบหมดเลยนะ
นี่ทำให้
สิบเอ็ดชลบุรี
ชลบุรีระยองสมุทรปราการภูเก็ตภูเก็ตไปสองรอบตอนนี้ทัวร์
ดู
on tour อยู่ที่ วันก่อนนั้นไปกลุ่ม เอส เอ็ม อีผู้ประกอบการ
ลำปาง ลำปาง
ลำปางลำพูน
ลำพูนเชียงใหม่
เชียงใหม่
คือต้องดูนะในรอบหนึ่งเดือนสามสิบเอ็ดวันนะเพราะว่าเดือนพฤษภามันมีสามสิบเอ็ดวันนะ
อ่า
คุณพิธาไม่ได้อยู่นิ่งเฉย
เออ
อ่า
นะนอกจากเดินสายมวลชนไปแล้วเนี่ยไปองค์กรต่างๆ
ครับ ถูกถูก
อืม
นะ
ถูกถูกเขาบอกว่าการที่เข้าหามวลชนหรือว่าองค์กรต่างๆตอนนี้เพื่อที่ใช้มวลชนเป็นเกราะกำบังเรื่องของฝากหนามเรื่องของคดีไหม
ล่า อ่า
อันนี้เป็นคำถาม
นี่
ครับเป็นคำถาม
ใช่ไหม
ใช่
แต่ก่อนที่จะไปคำถามนะผมให้ย้อนดูนะปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
อ่า
เนี่ยนะ
อ่า
ทักษิณ
จำได้ไหม
คุณทักษิณเหรอ
คุณทักษิณโดนคดีซุกหุ้น
อืม
ครับ
แล้วคุณทักษิณทำแบบเดียวกันไหม
ทำแบบนี้
ทำแบบเดียวกันครับ
ทำแบบเดียวกัน มีคนที่แบบว่าต้องการอัศวินควายดำ
มี
อ่า
ใครเป็นคนบอก
เอออาจารย์หมอหมอเสม
หมอหมอเกษม
หมอเสมพิงพวงแก้วนะ
และตอนนั้นตอนนั้นก็มีมวลชนแบบนี้เยอะนะ
ไปกดดันหน้าศาลรัฐธรรมนูญเลย
พอพูดถึงนี้ผมถามเพราะต้องตอบว่าปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
อืม
ครับ
กับสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยทักษิณกับพิธาความเป็น popular ตอนนั้น
อบ
โอ้
พิธามากกว่า
พิธามากกว่านะผมว่าพิธามากกว่านะ
พิธามากกว่า เพราะว่าเล่นโซเชียลมีเดียเก่งกว่า
แล้วก็แล้วก็คุณทักษิณก็โดนคดีเหมือนกัน
อ่า
ครับ
ถูก
แต่อย่าลืมนะฮะสิ่งที่เหมือนกันระหว่างคุณพิธากับคุณทักษิณเนี่ย
คือ
คือ Facebook ของคุณพิธาหรือว่าคุณทักษิณในปี Facebook คุณพิธาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
เออ
อ่า
กับคำแถลงของคุณทักษิณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
สี่สี่
เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่ง
เหมือนกันอยู่อย่างเดียว
สิบสี่ล้านเสียง
เออเออ
นี่นะก็อยากถามว่า popular ไง
ก็เขาคือคุณทักษิณตอนนั้นได้สิบสี่ล้าน
สี่ล้าน
สี่ล้าน
เสียง
เสียง
เสียงไง
คุณพิธาก็อ้างสิบสี่ล้านเสียงข้ออ้างเดียวกันไหม
อ้างเดียวกัน
ก็เดียวกัน
อ่า
แล้วสุดท้ายของของคุณทักษิณเป็นไง
บกพร่องเหรอ
บกพร่องโดยสุจริต